สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ยางตลาดบ้านป่าแดง โรงเรียนบ้านป่าแดง ชุมชนบ้านป่าแดงนะคะ เป็นงานการกุศล อากาศค่ำมาก็สิเย็นๆ จักหน่อย เดี๋ยวพาไปอัปเดตเบิ่งหน้างานเบิ่งซะก่อน อาบน้ำไป
เรียบร้อยแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้ว
เตรียมความพร้อมแล้ว
แม่นบ่
มาเลยพี่น้องชาวกาฬสินธุ์หรือว่าเขตใกล้เคียงครับ ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเด้
แม่น ใจเกินร้อยปีนี้ครับ ปีที่ 9 ครับ ไปยิ่งใหญ่อลังการส่ำใด ต้องมาดูด้วยสายหูสายตาของพี่น้อง
แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีโชว์ใหม่ของพ่อธินกรด้วย
อยากสิได้หรือว่าได้ดอกโต้งเอ้ย เพลงมันยาวกว่าดอกกระเดียเดี๋ยวโต้ง แต่จังใดพี่น้อง จุบกันนะผู้ใหญ่ลุงโลดพุ่นน่ะ
มันบ่เกินความสามารถของธินกร พรอินทร์ดอกค่ะ
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัปเดตหน้างานเบิ่งซะก่อน ตอนนี้ลงลังเบิดแล้ว เอาทิศ <laughs> แบกเอา บอกว่าให้แบกเอา บอกว่าให้แบกเอาตัว โอ้ตาย <laughs> แล้วสิตาย เอากลุ่มนี้สงดูกไปนี่ อีแคมเปียน โอ้ย บูดเน่า โอ้ย จะเป็นอีหยังเนาะ อีกะเลิง มึงได้ลังได้หยังนำบ้านนำเมืองเขาไป
พูนค่ะ ได้แล้ว
โอ้ยเนาะ สิพาไปเบิ่งอัปเดตหน้างานซะก่อน นี่คือบรรยากาศหน้างานนะครับ โอ้ วันนี้เอ็มร้อยมาด้วย อันนี้รถเครื่องเสียงด้วยนี่ รอแล่นเข้าช่องนี่ แล่นเข้าช่องแล้วก็สิกดไฮดรอลิกขึ้นเลย บ่ได้ยาก นี่นะคะ สิอันนี้จักหน่อย นี่คือบรรยากาศหน้างาน ที่แม่เพิ่นก็มาปูสาดแล้ว นี่ ทางนี้ก็จะมาปูสาดแล้วนะครับ เพิ่นเด็ด บ้านชุมชนบ้านป่าแดง สนามกว้างขวางมาก ชุมชนบ้านป่าแดง อำเภอยางตลาด กาฬสินธุ์ รถห้องน้ำก็มาแล้ว เอา เตรียมความพร้อมสำหรับคืนนี้นะคะ หมอลำใจเกินร้อย ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง ออกมาม่วนมาซื่น กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยอยู่สนามโรงเรียนบ้านป่าแดง ชุมชนบ้านป่าแดง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้ออื่นเฮาก็สิตีไปบ่ไกล มื้ออื่นอยู่โกสุมนี่ มื้ออื่นโกสุม ออกจากโกสุมเฮาก็สิเลยไปพู้นปากชม แล้วค่อยสิมางานงิ้วกระนวนนะคะ ช่วงนี้เราจะตระเวนเดินสายในช่วงนี้นะคะ โอเค ฝากเป็นกำลังใจทีมงานของพวกเราด้วย